สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
มีเหรอ pencil
มี pencil ดินสอไง
มีแต่ pencil นะ โอ้แต่ pencil
ออกเสียคนละแบบ <laughs>
ถ้าใครเจอยางสองรอบก็คือตอนนั้นมันเหลือแค่ยางแล้ว
แบบนี้นะ โอเคไหม
ยางมัดผมโบกับปากกาเนาะ
บอกว่าประกาศ
โอเค
ฮะ ยางมัดผมบวกปากกา
อืม
พี่พี่ขอแพ็คแพ็คกล่องให้หนูหน่อยกล่องหนึ่งเขาจะได้เห็นภาพว่าเราจะได้อะไรไปบ้าง
แบบนี้นะ
ในหนึ่งกล่องนะคะ
หรืออยากเปลี่ยนอันนี้ไหม
เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะว่าในหนึ่งกล่องคุณจะได้อะไรไปบ้างนะคะวันนี้
หรืออยากเปลี่ยนอันนี้ไหม
ที่รักอย่าใจโลเลสิ
เอาไว้ถามเขาเฉยๆอยากเปลี่ยนอันนี้ไหม
บอ
แล้วถ้าคนนึงอยากเปลี่ยนคนนึงไม่อยากเปลี่ยนที่รักจะให้ใคร
คนแพ็คมันสีงงเลยมัน
เอาแบบนี้ไปเลย
แล้วคนเออที่รักอย่าใจโลเล
โอเคค่ะ พร้อมลายเซ็นได้ไหมคะโอ้ มันเยอะ
เอาเออขึ้นเลิศแท้
ไลน์ได้นะครับ เพิ่งไลน์ครับ
ลายเส้นกับต้องซื้อสองเซตขึ้นละมั้ง
แต่หนูก็เซ็นให้ได้นะถ้าไม่ถ้าไม่ถึงร้อยหนูเซ็นให้ทุกกล่องเลยวันนี้เอาปะ
เลิศเลย
อืม
เอาเอาโหลดใส่เปิ้นเบิ้ง
ถ้า
มันจะเตือนถ้าใส่
ร้อยออเดอร์เซ็นให้ทุกกล่องเลย
ถ้าใส่แบบนี้มันจะเตือน หรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม ทำแบบนี้เอาใส่ให้เขาดูถ้าให้บอกเขาว่า
มันใส่ได้อยู่
แบบนี้
ไม่ใช่ ถ้าบอกเขาว่า
นี่
เซตนี้สี่ร้อยห้าสิบ
พี่สั่ง สี่ร้อยยี่สิบ ได้เป็นกระจกมา อ่า แล้วแต่นะครับว่าใครจะได้อันไหน แต่วันนี้ให้สองอันนี้
แม่ วันนี้นะคะทุกคนจะได้เป็นยางมัดผมกับปากกาไป
มันได้สองอัน เพราะกระจกมีน้อย
อืมวันนี้ทุกคนจะได้เป็นยางมัดผมกับปากกาไปนะคะพี่ เอาไปเลยรสรสชิคชิคนะคะน้องย่าคระรถหมดอ่ะเติมสต็อกค่ะ พารถหมด เดี๋ยวเติมสต็อกให้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมากดกันต่อก็คือวันนี้สรุปทุกคนจะได้ปากกากับยางมัดผมเซตนี้นะคะจะได้ในราคาสี่ร้อย ห้าสิบบาทเอาลายเซ็นไหมใครจะเอาลายเซ็นพูดเดี๋ยวจัดให้วันนี้ถ้าจะเอาลายเซ็นให้เฉพาะวันนี้ exclusive มาก วันนี้เดี๋ยวเซ็นให้ทุกกล่อง
เอาเอ็กซ์สวย
อัน
หมู่บ้านตรงนี้
ส่วนตัว
ปริ้นรูปไหมพวกนี้ไปรับโฟโต้
นี่
บ่เอา
ลงไปแกะ
บอก
เอาค่ะ ลายเซ็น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 อะไรเซ็นตรงไหน นี่เหรอ
กระดาษเนี่ย
เหรออะไรเอซี่บอก
อืม กระดาษ เอ สี่
ถึง
วันนี้ใครสั่งให้ลายเซ็นทุกกล่องด้วยนะคะเพราะว่า
ปริ้นรูปปะ
คุณธัญญา
ฮะ
ปริ้นปริ้นรูปแล้วก็เซ็นไปไหม
อ่ะได้รูปพร้อมลายเซ็น
บอสฉันแค่ถามว่าซื้อ
พี่มินี่หาเรื่องยากให้ตัวเอง
นี่นะ
แล้วกันนะ
ได้รูปพร้อมลายเซ็น สั่งวันนี้ได้รูปพร้อมลายเซ็นจ้ะจบ
ยาสองเม็ดไหม
รูปปัจจุบันด้วยไม่เอารูปเก่า
มีขับรถยังไปหา
หืม
ก็จะควักยังล่ะ
วันนี้มีรูปพร้อมลายเซ็นนะคะ
วันหนักไปปุ๋ยก็ได้บอก
พี่ปุ๋ยรายงานตัวครับผมพี่ปุ๋ย
เราซื้อปุ๋ยแล้วเราซื้อปุ๋ย
ปุ๋ยพี่ปุ้ยหนุ่ย
อุ้ยได้ปุ๋ยโทรอ่ะ
เอาซื้อพี่ปุ้ย
แล้วอันซื้อแล้วเป็นปุ๋ย
พี่ปุ้ยครับผมโอ้ยปากกานี่สวยนะมันออก สี
เป็นปากกาลูกลื่นหมึกซึมเขียนดีด้วย
มันเป็นสีฟ้าอ่อน มันโบแมนฟ้าเข้ม มันสวย
ขอรูปชุด
ขอรูปชุดแดง ที่ไปคอนเสิร์ตละเอียดได้ไหมโอ้ รูปชุดแดงที่ไปละเอียด
มันจะไม่ได้รูปคู่อะดิพี่
เอารูปตัวเองไปเลย
เอา
เขาอยากได้รูปตัวเองเนี่ย
เอาพี่พี่คนอื่นไง
เขาบอก
คือมันไม่สามารถมาแยกออเดอร์ได้
เหรอ ยางมัดผมก็น่ารักค่ะสีชมพูสีฟ้าใช่ครับ มันเป็นอันเล็กๆเขาก็แถมฟองน้ำไปด้วยเนี่ย
เอารูปท่านมันนี้ไปเลย
เล็กๆเหมือนกัน ในถุง
เอาวันนี้เอาแบบ exclusive เดี๋ยวเซลฟี่รูปให้แล้วก็เอารูปวันนี้เลย โอเคปะ เซลเซลฟี่รูปให้แล้วก็ปริ้นวันนี้เลย
ไม่มีก็โพลารอยด์ถ่ายเนาะถ่ายปุ๊บเซ็นปั๊บถ่ายปุ๊บเซ็นปั๊บเลยไหม นั่นสื่อมาเลย
ยางมัดผมก็น่ารักครับผมคุยกันได้นะ คุยกันได้นะครับอย่าอัดแต่วิดีโอนะครับผม <laughs> คุยกันเนี่ย
ทำไมมันไม่แจ้งเตือน
วันนี้ได้
เขาม่วนถือ
ได้รับกันแดดกับเซรั่มแล้วจ้ะพี่โอ
ของไม่คิวอะไรมาทำไมมันไม่ขึ้นแจ้งเตือน
พี่โอวันนี้ก็สั่งไฟเบอร์ใช่ไหมฝั่งสั่งตอนบ่ายเนาะ
บางทีมันก็ขึ้นอันเองของมันแล้วแต่อารมณ์มัน
เห็นสั่ง
เป็นบางเห็นไม่ขึ้นสีไม่สวย
นะ
สีไม่สวย
เออ
ห้าอะไรห้าห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์
เออห้าสวย
บอกไม่เคยใส่สีนี้
กับสีเทากับสีสวยมาก ได้ไปแล้ว
วันนี้ใครสั่งเซตสี่ห้าศูนย์นะคะ
มาแล้วสองออเดอร์ ปิดรูปใส่เลยสองออเดอร์เนี่ย
ปริ้นรูปให้เลยได้ยางมัดผมด้วย
ฮัลโหลรู้ทันพี่ๆนั้นเนี่ย รู้ ก็บอกว่าพิมพ์คุยกันหน่อยอย่าแต่วิดีโอ คุยกันแน่ครับ สั่งรอบแรกหนึ่งกล่องรอบนี้สั่งสามกล่องเลยค่ะทานง่ายอร่อยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คือ
พี่รถ
ถ้าสมมุติว่าใครที่ เคยสั่งไปแล้วอ่ะยังไงก็กลับมาสั่งอีกนะคะ
พี่
เพราะมันติดใจ รสชาติมันอร่อยมาก
พี่รถลินใช่ไหมชื่อเขา
กิฟมุกหมดหรือคะ
จีมุกไม่หมดครับ
ไม่หมดค่ะแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตให้เป็น เอ่อ ยางมัดผมกับ
แล้วก็ปากกา
ปากกา เห็นไหมมีคนชอบกิฟมุกเขาบอกแล้ว
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรไหม
แม่
ถ้ากี่มุกจะได้อัน
อืม
วันนี้ เขาบอกว่าชอบยางอัน
เขามักยางกับเปลี่ยนไปเบิด
ที่ยังมัน
เพราะมันได้อันเดียวเด้ มันมีหน่อย
เออทำไมมันให้เราน้อยจังวะ
แล้วแต่ว่าเราจะสั่งนะหนูสั่งมาน้อยเองเพราะว่ามันแพง
อืม
กิฟมุกแพงมากนะทุกคน
เออใช่
เขาขายตามตลาดนัดอันละสิบกว่าบาทนะอันละสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะ แล้วหนูเอามาแถม
บางร้านยี่สิบห้าบาท
ปากกาเขาขายเท่าไหร่
หนูเอามาให้ทุกคนอ่ะคิดดูสิ
ปากกาเขาขายเท่าไหร่
ไม่รู้
ก็แท่งละสิบกว่าบาท
สิบ
อืม
สิบกว่าบาทแม่นบอกเหมือนกันนะ แต่ปากกานี่สวยนะ
วันนี้เซรั่มถึงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขียนกล่องได้ด้วย นี่ เป็นสีอย่างงี้ สวย เซรั่มถึงแล้ว ใครอยากสั่งเซรั่มก็สั่งได้นะครับวันนี้ แล้วก็พยายามม้วนผมนะ อย่างเดียว
สวยไหม
ใช้แล้วปากกาใช้ดีมาก เขียนสวยใช่สวยจริง โลกกลับพรุ่งนี้เหรอ ใช่ครับกลับพรุ่งนี้ครับ ตอนบ่ายๆ ใช่ไหม
ตอนเที่ยงเด้ล่ะ
อ่าก็เที่ยงนั่นแหละถึงบ่ายๆ
ฮัลโหลกลับไปรับปริญญาเหรอ
ใช่ น้องย่าม้วนผมแล้วสวยค่ะ อ้าว มาชมกันเต็มๆครับผมมา กดอัดวิดีโอ ตอนนี้ไม่มีใครพิมพ์ก็อัดวิดีโอไปเลยสิครับ <laughs> เบิ่งคลิปกินส้มตำน้ำลายไหล ตามมาซ่าน อยากได้สูตรโบราณสิพาเฮ็ด
มือรุ่นห่อตำคุงมาหาตำลินในไร
เมียน อยากให้เฮ็ดอีหยัง ให้ให้เบิ่งนะ เว้ามา อยากให้เฮ็ดหยังให้เบิ่งนะเว้ามา แต่ก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนกันได้
มี
อยากให้อยากได้แบบใด
หนูบ่มีพี่หนูขี้ข้าน
เฮ็ดอาหารบ่
ดีแล้ว เพราะว่าแม่เป็นคนผมไม่เคยมีเป็นพี่เดี๋ยวลองบิดเราต้องหนี
เบิ่งคลิปกินส้มตำน้ำลายไหล น้องย่าร้องเพลงให้ฟังหน่อย ไม่ได้ฟังนานแล้วค่ะ
กระสือ ตายแล้ว
อ้าว
ต้องเรียนบอก
พี่
มีคนลงคลิปส้มตำสูตรอโรดอยู่นะ
พี่เอาไปแช่ตู้เย็นเอาของไปด้วยนะ
อ๋อ อันนั้นน่าจะเป็นเจ้าของ เจ้าของน้ำปลาร้าหรือเปล่า ลงส้มตำ